ทำความเข้าใจเกี่ยวกับอริยมรรคมีองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคมีองค์แปด ย่อมน้อมไปสู่นิพพาน ภิกขุทั้งหลายแม่น้ำใหญ่ๆสายใดสายหนึ่งนี้ คือแม่น้ำคงคาแม่น้ำยมุนาแม่น้ำอจิรวดีแม่น้ำสรภู แม่น้ำมหี ทั้งหมดนั้นไหลไปสู่ทิศปราจีน หลั่งไปสู่ทิศปราจีน บ่าไปสู่ทิศปราจีนแม้ฉันใด ภิกขุเมื่อเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด เมื่อกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ก็เป็นผู้น้อมไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพานฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายก็ภิกขุเมื่อเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด เมื่อกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างไรเล่า จึงเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพาน ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธโน้มไปในการสละ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เจริญสัมมาสังกัปปะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธโน้มไปในการสละ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธโน้มไปในการสละ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เจริญสัมมากัมมันตะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธโน้มไปในการสละ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เจริญสัมมาอาชีวะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธโน้มไปในการสละ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เจริญสัมมาวายามะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธโน้มไปในการสละ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เจริญสัมมาสติ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธโน้มไปในการสละ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธโน้มไปในการสละ ภิกขุทั้งหลายภิกขุเมื่อเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด เมื่อกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างนี้แลจึงเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพาน